แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 อัปเดตจากสปสช.นะคะ ล่าสุด สปสช.อัปเดต ปรับเกณฑ์สิทธิ์บัตรทอง ป่วยเล็กน้อยรักษาที่คลินิกร้านยา 2 ครั้งต่อเดือน สปสช.ออกกฎหมายผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง มาหาหมอคลินิกหรือร้านยาได้ 2 ครั้งต่อเดือน โดยจะเริ่ม 1 กันยายนนี้ หากเกินหรืออาการไม่ดีขึ้น กลับไปโรงพยาบาลประจำตัวรักษาสิทธิ์ฟรีไม่จำกัด เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้อัปเดตนะคะ ตั้งแต่ 1 กันยายน 2568 เป็นต้นไปใช้สิทธิ์บัตรทอง รักษาเจ็บป่วยเล็กน้อย ได้ที่ 1 ร้านยาคุณภาพ 30 บาทรักษาทุกที่ 2 คลินิกพยาบาล 30 บาทรักษาทุกที่ 3 คลินิกเวชกรรม 30 บาทรักษาทุกที่ 4 การแพทย์ทางไกล Telemedicine เช่นหาหมอออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน และตู้ห่วงใย 30 บาทรักษาทุกที่ ใช้สิทธิ์ได้รวมกันไม่เกิน 2 ครั้งต่อคนต่อเดือนนะคะ ยกเว้นอาการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่ เนื่องจากเป็นบริการต่อเนื่อง 8 ครั้งต่อในระยะเวลา 6 เดือนตามคู่มือเภสัชกรเพื่อบริการเลิกบุหรี่ เฉพาะบริการเจ็บป่วยเล็กน้อยเท่านั้น บริการอื่นๆ ใช้ได้ตามความจำเป็น เช่นล้างแผลทำแผล หากเกินจากนี้หรือรักษาแล้วยังไม่ดีขึ้นไปรักษาได้ที่สถานพยาบาลประจำตัวที่ลงทะเบียนเลือกไว้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ไม่เสียค่าใช้จ่าย ใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตน ผู้ป่วยบัตรทองต้องมาที่ร้านยาคุณภาพ หรือคลินิกพยาบาล หรือคลินิกเวชกรรมเอง ไม่สามารถเอาบัตรประชาชนให้คนอื่นมาแทนได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งแต่ 1 กันยายน 2568 เป็นต้นไป ใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาเจ็บป่วยเล็กน้อย สามารถรักษาที่ร้านยาคุณภาพ คลินิกพยาบาล คลินิกเวชกรรมนะคะ ใช้สิทธิ์ได้รวมกันไม่เกิน 2 ครั้งต่อคนต่อเดือน อัปเดต 25 สิงหาคม 2568